สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เบอร์โทรเจ้าสัว เลขท้ายมงคล เสริมดวง พ่อค้า คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องราวของคู่เลขมงคลที่เอาไปต่อท้ายเบอร์โทรศัพท์จะเป็นการเสริมโชคให้กับพ่อค้าแม่ขายได้ด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ หากใครที่กำลังทำอาชีพค้าขาย และต้องการคู่เลขมงคลในการเสริมดวงโชคการค้า ขอแนะนำให้ใช้คู่เลขมงคลเบอร์โทรศัพท์สำหรับพ่อค้าแม่ขายจะทางออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ก็ได้นะคะ คู่เลขมงคลนั้นก็คือเลข 68 ค่ะ ถือว่าเป็นเลขที่ยอดนิยมเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขที่มีความหมายที่ดีค่ะ ซึ่งเลข 8 นั้นไม่ได้เป็นเลขที่ไม่ดีอย่างที่หลายคนกังวลนะคะ เลข 8 เป็นสัญลักษณ์ของ Infinity โชคลาภ แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์ เมื่อมาอยู่คู่กับเลข 6 ก็จะช่วยส่งเสริมกันในเรื่องของการทำธุรกิจการค้า ของที่เป็นสินค้านำเข้าส่งออก สินค้าที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม เสื้อผ้า เครื่องประดับ เครื่องสำอาง หากมีเลข 68 อยู่ใน 4 ตัวสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์ ก็จะช่วยเสริมความปังในด้านค้าขายทางด้านนี้ได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่เลขมงคลที่หากใครสามารถหาเลข 68 เอาไว้ท้ายเบอร์โทรศัพท์ในตำแหน่ง 4 ตัวท้ายของเบอร์ได้ จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตท่านมีความเจริญรุ่งเรือง นำพาความโชคดีมาสู่ตัวเอง แล้วก็เจ้าของเบอร์นั้นๆ แถมยังช่วยเสริมในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความก้าวหน้า การค้าการขาย ความรัก โชคลาภ ความร่ำรวย อำนาจ บารมี และสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดคู่เลขมงคลที่เอาไว้ไปต่อท้ายเบอร์โทรของพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย ลองเอาไปใช้ดูแล้วมาบอกผลลัพธ์กันหน่อยนะคะ เอาละค่ะ หากใครสนใจอยากติดตามชมคลิปหน้าก็สามารถติดตามได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไร ขอบพระคุณที่รับชมกันนะคะ